พระสูตรในวันนี้เป็นเรื่องโสดาบันเป็นอย่างไร โสดาบันก็คือเป็นชื่ออริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง เราลองดูซิว่าที่มาของชื่อโสดาบันมาได้อย่างไรหรือหมายถึงอะไร ประเด็นอยู่ที่ว่าคำศัพท์บาลีบางคำใช้ศัพท์เดิมแต่ความหมายต่าง ก็เหมือนภาษาอังกฤษก็จะมีว่าคำบางคำแปลได้หลายความหมาย ภาษาบาลีเองก็ตามภาษาไทยเองก็ตามและคาดว่าภาษาอื่นๆก็น่าจะเป็นที่คำคำนั้นแปลได้หลากหลายรูปแบบ และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นอริยบุคคลด้วย เรื่องมีอยู่ว่าครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตรที่กล่าวกันว่าโสตาปฏิยังคะ โสตาปฏิยังคะดังนี้ ก็โสตาปฏิยังคะเป็นอย่างไร ชื่อนี้คุ้นๆใช่ไหมโสตาปฏิยังคะหรือโสตาปฏิยังคะสี่ คือองค์แห่งการบรรลุโสดา ใครมีธรรมะข้อนี้ก็จะเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงความบรรลุเป็นโสดาบัน พอพระศาสดาถามอย่างนี้ว่าองค์แห่งการบรรลุโสดาเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรก็ตอบว่า ภันเตการคบสัปปบุรุษเป็นโสตาปฏิยังคะ การฟังพระสัทธรรมเป็นโสตาปฏิยังคะ การทำไว้ในใจโดยแยบคาย เป็นโสตาปฏิยังคะ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เป็นโสตาปฏิยังคะ เมื่อพระสารีบุตรตอบอย่างนี้พระศาสดาก็ ตรัสสรรเสริญว่า สาธุสาธุสารีบุตร การคบสัปปบุรุษเป็นโสตาปฏิยังคะ การฟังพระสัทธรรมเป็นโสตาปฏิยังคะ การกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นโสตาปฏิยังคะ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นโสตาปฏิยังคะ การคบสัปปบุรุษการฟังพระสัทธรรมทำไว้ในใจโดยแยบคายและปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสี่อย่างนี้เป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา ดังนั้นถ้าใครอยากได้โสดาบันก็ต้องประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้ ในบางพระสูตรพระศาสดาก็กล่าวว่าโสตาปฏิยังคะสี่ก็คือ เลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลเป็นที่รักของเราอริยเจ้า คือเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นต้น นี้สี่อันนี้ก็เรียกว่าโสตาปฏิยังคะ เป็นเหตุให้ได้ความเป็นโสดาบัน เรารู้เลยว่าสี่อย่างนี้เป็นองค์แห่งการบรรลุโสดาและโสดาล่ะหมายถึงอะไร พระศาสดาถามท่านพระสารีบุตรต่อไปอีกว่าสารีบุตรที่กล่าวกันว่าโสดา โสดาดังนี้ ก็โสดาเป็นอย่างไร โสดาเป็นอย่างไร โสดาภาษาบาลีว่าโสตะ ปกติโสตะเรามักจะเข้าใจว่าหมายถึงหู แต่ในพระสูตรนี้โสตะไม่ได้หมายถึงหู โสตะ หรือโสตาแต่พอไทยแปลไทยใช้ว่าโสดา แต่ถ้าเราไปอ่านภาษาอังกฤษก็ยังเป็นโสตะหรือโสตาอยู่ ถ้าลองกลับไปดูภาคภาษาอังกฤษ พอพระศาสดาถามว่าโสดาหรือโสตาหรือโสตะนี้เป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรก็ตอบว่าภันเตอริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้นั่นเองคือโสดา ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เมื่อพระสารีบุตรตอบอย่างนี้พระศาสดาก็สรรเสริญว่า สาธุสาธุสารีบุตร อริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้นั่นเองคือโสดาได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ในพระสูตรนี้คำว่าโสตะหมายถึงอริยมรรคประกอบด้วยองค์8ไม่ใช่โสตะที่หมายถึงหู หรือในบางคำแปลเขาจะใช้ว่าโสตะหมายถึงกระแสแห่งธรรม หรือกระแสแม่น้ำก็โสตะเหมือนกัน เพราะโสตะก็คือกระแส จากนั้นพระศาสดาก็ถามท่านพระสารีบุตรอีกว่า สารีบุตรที่กล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้ ก็โสดาบันเป็นอย่างไร โสดาบันหรือแปลเป็นไทยว่าผู้บรรลุโสดา ผู้ที่จะบรรลุอริยมรรคมีองค์8เป็นอย่างไร หรือผู้บรรลุอริยมรรคมีองค์8มีได้ด้วยอาการอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะได้ชื่อว่าผู้บรรลุอริยมรรคมีองค์8หรือผู้บรรลุโสดาหรือโสดาบันนั่นเอง ดังนั้นคำว่าโสดาบันก็คือผู้บรรลุโสดาหรือผู้บรรลุอริยมรรคประกอบด้วยองค์8พระสารีบุตรท่านก็ตอบว่าภันเตผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคประกอบนี้องค์8นี้ ผู้นี้เรียกว่าโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้มีโคดอย่างนี้ พระศาสดาก็สรรเสริญอีกว่าสาธุสาธุสารีบุตร ผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้ ผู้นี้เรียกว่าโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้มีโคดอย่างนี้ ด้วยความที่ว่าภาษาไทยจะทับศัพท์ว่าโสดาบันแต่โดยคำแปลแปลว่า ผู้บรรลุโสดา ดังนั้นใครไปอ่านภาคภาษาอังกฤษก็จะเจอว่าบางที เขาแปลออกไปเลยเหมือนสกทาคามี เขาก็แปลว่า once returner นะผู้กลับมาคราวเดียว หรืออนาคามีก็คือ non returner ก็อันเดียวกัน อนาคามีก็คือผู้ไม่กลับมา ภาคภาษาอังกฤษก็แปลเลยว่า non returner หรือสกทาคามีที่บอกว่าผู้กลับมาอีกคราวเดียวก็แปลไปตรงๆอย่างนี้เป็นต้น หรือแม้แต่พระอรหันต์ ภาษาอังกฤษก็มักจะแปลไปเลยบางคนที่แปลก็จะแปลทับศัพท์ ดังนั้นเวลาเราไปอ่านภาษาอังกฤษและไม่ตรงกับภาษาไทยก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะบางทีภาษาไทยทับศัพท์ไปเลยนะไม่ได้แปล เหมือนอย่างคำว่าโสดาบันสกทาคามีอนาคามีไทยไม่แปล แต่ในภาคภาษาอังกฤษพระสูตรภาษาอังกฤษบางอันที่เอาไปให้พวกเราก็จะเห็นว่ามีการแปลเอาไว้แล้ว เราก็จะได้เกิดความรู้นะในความหมายด้วย ดังนั้นโสดาบันคือผู้บรรลุโสดา ก็คือผู้ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์8ส่วนคำว่าโสดาหรือโสตะนั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8ส่วนองค์แห่งการบรรลุโสดาทำอย่างไรเราจะบรรลุมรรคมีองค์8ก็คือ คบสัปบุรุษฟังพระสัทธรรมทำไว้ในใจโดยแยบคายปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ที่เราพบปะกันอาตมามองว่าเราทำได้น่าจะครบทั้ง4ข้อ เพราะการคบสัปบุรุษเป็นเหตุให้ได้ฟังพระสัทธรรม ฟังแล้วเราก็ต้องทรงจำแล้วก็เอาไปกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเอาไปพิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา และเราก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดังนั้นเมื่อเราทำสี่อย่างนี้อยู่ก็ชื่อว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยแห่งการได้ความเป็นโสดาบัน